สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับยังคงต้องจับตาดูนะสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับนะสัญญาณขยายตัวบานปลายเนี่ยนะมันขยายมากขึ้นอย่างไรนะครับ ข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับว่ารัฐสภาของอัลจีเรียตกลงนะครับการสนับสนุนทางการทหารต่อปาเลสไตน์ จะเข้าร่วมสงครามอิสราเอล-กาซาหรือไม่นะครับข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับ อัลจีเรียนะครับ นะจะประกาศสงครามต่ออิสราเอลหรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถามเมื่อรัฐสภาของอัลจีเรียนะครับลงคะแนนเสียงในการเห็นชอบของการสนับสนุนนะครับทางการทหารแก่ปาเลสไตน์ ความหวาดกลัวสงครามภูมิภาคที่ขยายกว้างขึ้นขณะที่อิสราเอลทุบฉนวนกาซา รัฐสภาของอัลจีเรียนะครับได้ลงคะแนนเสียงที่จะอนุญาตประธานาธิบดีที่จะเข้าสู่สงครามอิสราเอลปาเลสไตน์ การลงคะแนนเสียงโหวตแบบร้อยเต็มร้อยนะครับนะจะให้อำนาจอัลจีเรียที่จะโยนการสนับสนุนของพวกเขาสำหรับบรรดาชาวปาเลสไตน์ในสงครามนั้น วาระการลงคะแนนเสียงโหวตนะครับนะได้เป็นประจักษ์พยานคำขวัญระยะยาวในการสนับสนุนของบรรดากลุ่มชาวปาเลสไตน์และกลุ่มต่อต้านต่างๆอัลจีเรียนะครับเป็นชาติอาหรับนะครับลำดับที่สองภายหลังเยเมนนะครับที่มองไปที่การเข้าสู่สงครามนั้นต่อต้านอิสราเอล ประธานาธิบดีแอบเดลแมจจิดเทบบูนนะครับได้ปกป้องบรรดาชาวปาเลสไตน์และสิทธิต่างๆที่ถูกต้องชอบธรรมของพวกเขา เขาได้กล่าวหาอิสราเอลของการก่ออาชญากรรมสงครามในกาซาและการทำตามอำเภอใจในอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ อัลจีเรียนะครับเป็นประเทศแอฟริกันหนึ่งที่มีชาวมุสลิมเป็นส่วนใหญ่และอิสราเอลนะครับก็ไม่ได้มี พรมแดนนะครับร่วมกันใดๆนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับกบฏฮูตีของเยเมนได้ประกาศสงครามต่ออิสราเอลในการโต้ตอบต่อการบุกกาซา ชาวปาเลสไตน์นะครับมากกว่า เก้าพัน คนได้ถูกสังหารรวมถึงเด็กจำนวน สามพันหกร้อยสี่สิบแปด คนนับตั้งแต่การโจมตี เจ็ด ตุลาคมในกาซา การจู่โจมของอิสราเอลต่อกาซานะครับได้เริ่มต้นขึ้นภายหลังการโจมตีที่น่าประหลาดใจของฮามาสในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ฮามาสนะครับซึ่งปกครองฉนวนกาซานะได้สังหารพลเรือนและทหารอิสราเอลนะครับไปมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนในการโจมตี เจ็ด ตุลาคม ฮามาสนะครับยังได้กำลังนะจับยึดบรรดาชาวอิสราเอลและพลเมืองต่างชาตินะครับมากกว่า สองร้อย คนเป็นตัวประกันในกาซา กองกำลังภาคพื้นดินนะครับของอิสราเอลกำลังเกี่ยวข้องนะครับในการต่อสู้อย่างหนักหน่วงในฉนวนกาซาขณะนี้นะครับ มันข่าวแปลชิ้นนี้นะครับก็เป็นสัญญาณเตือนนะจากบรรดาชาติอาหรับนะมุสลิมนะครับภายหลังจาก เยเมนนะครับนะกบฏฮูตีนะได้ประกาศว่าจะเข้าร่วมสงครามเนี้ยนะครับกับอิสราเอล นะตอนนี้ก็อัลจีเรียนะครับโดยรัฐสภาของอัลจีเรียนะได้ เขาเรียกลงคะแนนเสียงโหวตอะหรือว่าเป็นเอกฉันท์ร้อยเต็มร้อยเลยนะครับที่จะให้อำนาจประธานาธิบดีของอัลจีเรีย นะที่จะสามารถประกาศเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ได้นะก็ เห็นพ้องกันนะครับในการส่งการช่วยเหลือการสนับสนุนทางการอาหารนะครับให้แก่บรรดาชาวปาเลสไตน์ นะครับเพื่อใช้สิทธิ์นั้นในการต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็เป็นการบอกอีกขั้นหนึ่งนะครับของการลุกลามขยายตัวบานปลายนะของสงครามในภูมิภาค ตอนนี้มันก็ได้นะกระเด็นนะทะลักไปแถบแอฟริกาด้วยนะครับเพราะว่าอัลจีเรียนี่อยู่ในแอฟริกานั่นเองนะครับ มันข่าวนี้ก็เป็นการสะท้อนออกมาให้เห็นนะครับว่า สถานการณ์เนี่ยนะครับมันค่อยๆนะค่อยๆเขาเรียกลุกลามบานปลายนะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็ต้องติดตามดูนะครับ ว่าจะมีการประกาศสงครามกันหรือไม่หรือเป็นเพียงแค่การช่วยเหลือนะครับทางการทหารอาวุธอุปกรณ์ต่างๆเท่านั้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ